สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เช็คเหมือนเดิมนะครับ อ้าวนี่เราจะมาเล่นโหมด 4v4 ไม่ใช่ดิ โหมดลงแรงนะครับ เพื่อเก็บเขาเรียกอะไรนะ เอาชีวิตรอดให้ครบ120 นาทีนะครับ ถ้าเป็นชั่วโมงก็น่าจะ2 ชั่วโมงนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เราจะเล่นโหมดแรงนะครับ ผมอยู่แพทไอวี skill ที่ผมใช้มีอยู่ประมาณนี้นะครับ มีก้า แคลรี่ แม็กซิม แล้วก็ อะไรนะ ผมลืมชื่อไอ้ skill นะ skill ของตัวอะไรสักคนนี่แหละ เป็นผู้หญิงอะผมลืม โมโคหรือเปล่าใช่ครับ มันจะโมโคมั้งครับ ผมก็ไม่รู้แหละ ผมจะลองเล่นแบบนอกวงดูนะครับ ที่จริงสเต็ปนอกวงผมก็ เกือบได้ที่หนึ่งแล้วครับ ผมจะแบบพยายามไม่บวกนะครับ ผมอยากจะเล่นนะฮะโตะมาก ผมก็เลยเอาอากามาเก็บเงินก่อน จะไป บล็อก skill ของไฮยาโตะ มันก็จะเอาไฮยาโตะมาลองเล่นดู คือปกติเนี่ยผมเห็นแบบน้องๆเขาเล่นแบบ ไม่ใส่แบบเอาไฮยาโตะมาจะมาใส่ carry นะครับ มันก็แบบยังไงมันจะแบบมันดูเล่นยากๆหน่อยนะครับ แบบ โอเค ครับ แล้วก็จะมาหาฟาร์มของกันก่อน ตอนนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่26นะครับ26มิถุนายน 26มิถุนายน2564นะครับ ผมก็จะเล่นประมาณนี้ มันเป็นแบบกิจกรรม เขาเรียกอะไรครับ แบบ กิจกรรมมันมีกิจกรรมหลายอย่างครับ มีของแจกฟรีบ้างอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ผมก็แบบ เล่นยังไงอะ เราจะเปลี่ยนบรรยากาศมาลองทำคลิปแบบ Free Fire เหมือนพวกคนดังๆเขาทำกันนะครับ โอ๊ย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  เฮ้ย บนหลังคา ยิงเป็นคนละเว้ย มีใครไม่ยิง โอเค แค่เสร็จแล้วก็ไม่บอก ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูสิ นี่ จริง skin เต่าไอ้ skin เนี้ยไอ้ชุดน่ะไม่ใช่ skin เป็นชุดอะ ครับเมื่อกี้ผมก็ขายของนิดหน่อยนะครับ โทษทีที่ตัดคลิปนะครับ วันนี้ <laughs> อากาศมันค่อนข้างดีน่านอน ผมก็ได้อยู่ล้านไอ้ตัวบนหลังคา ยังไม่หยุดจอไปตามอีกอ่ะ นี่ พวกบนหลังคาเอ้ย ไม่เอาน้องบอกกันให้ดีๆวะ เซ็งนะรู้ไหม ถ้าขึ้นไปได้นะ จะเอาลูกซองยันหน้าเลยคอยดู เอาอะไรดีครับเอา AK กับ นี่ นี่ AKA แล้วกัน ไม่ค่อยได้เล่น เล่นสักทีคงไม่เป็นไร ลงมาและเถอะโดนยิงแน่ แต่คงน่าจะลงตรงกลางแล้วมั้งเนี่ย เราจะส่งละ ยังยิงกันอยู่เหรอ เออแป๊กแป๊ก อะไรแป๊บ ชัดเจน มือลั่น เฮ้ย เดี๋ยวว่าไม่ติด นั่นแน่ ว้าย จะก็ระเบิดนะไม่แน่ๆหน่อย เออ ปัดโถเอ้ย ก็ระเบิดไม่เนียนมันจะโอ้ยเนาะ ก็ระเบิดไม่เนียนนะจะโยนมาอีกฉลาดมาก ใครเล่นวะ ทีหลังให้ดูรอบคอบบ้างดิเออ จะโยนระเบิดนะฮะแบบ โยนมาไกลแบบเนียนหน่อย ทำแบบนี้ใครก็รู้หรอก แต่ตัวเนี้ยใช้ใบ ขอโคสีไว้แล้วกัน ไปแบ่งกับ AK ดีกว่าเออว่ะ อะ เฮ้ยเนาะ ถือว่าได้ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ไหนที่19แต่คนมันดักหน้าอย่างนี้ก็แพ้ดิ ปัดโต ผมว่าผมจะต้องทำไอ้จูราสสิคเวิลด์ใหม่แล้วครับ คือผมทำอันเก่าแบบมันไง มันจะแบบ มันกระตุกช่วงหลังๆนะครับ ขี้เกียจทำไม ผมได้แล้วนะครับเนี่ยอันนั้นนะ เอ้ยเปลี่ยนโปรไฟล์ดีกว่า คอลเลคชัน พื้นหลังเปลี่ยนเป็นมังกร และอันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นมังกรไปด้วย ตาเราเป็นมังกรอยู่แล้ว นะไม่โชว์ นี่คืออันดับโชว์แทน ยีดเค มีสองอันแนวผมจะเอาไว้ทำอะไรดี ร้านนี้ผมจะแจกให้เพื่อนนะครับแต่ผมไม่แจกให้คนที่ผมไม่รู้จัก ร้านเพื่อนผมฟรี ผมฟรีแบบฟรีๆไปเลย ผมพูดจริง แต่ถ้าเบื่อผมก็จะโหลดมาเล่นร้านนี้เหมือนเดิม อันนี้เก็บไม่ถึง200สักทีเนี่ย เก็บออสกินกอซ่ากระทะก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ เก็บไม่ถึงสักที จริงๆคืออีกนานกว่าจะถึง นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาละครับเราจะ แบบ ยังไม่จบที่ดีกว่าผมจะต้อง ทำจูราสสิคเวิลด์แบบโปรใหม่แป๊บ วันนี้โหลดชาร์จไฟมาเล่นดูดีกว่า จูราสสิคเวิลด์เกม แล้วก็จะเป็น ผมจะเข้าเกมดูให้ดูก่อนนะครับว่าตอนโหลดลงมาแรกจะเป็นไงนะครับ มีแต่รบกวนก็คงต้องขอกราบขอโทษด้วยนะครับ เพราะบ้านผมแบบมีก่อสร้างมีอะไรเสียงดังตามปกตินะครับ ช่วงนี้เราก็จะแบบว่างๆหน่อย ปิดเทอม โควิด-19 ระบาดหนัก นะครับนี่คือตอน 9:22 นะครับตอนที่ผมเล่น เราสังเกตได้ไหมเนี่ย ครับถ้าเล่นแบบไม่โปรมันจะแบบเข้ารหัสเฟซได้นะครับ งั้นน่าจะลองเข้ารหัสเฟซดูก่อนถ้าทำไม่ได้ผมก็ไปเล่นแบบ สร้างใหม่ซะเลย ง่ายสร้างใหม่ คือมันเล่นรหัสเฟซได้ไงครับมันก็เลยเข้าเกมได้เลย นะครับ ก็เล่นรหัสเฟซได้เลยนะครับรหัสเฟซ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 ผม รหัสเฟซ รหัสเฟซ10 ปีต่อมานะครับ ละนี่คือรหัสเฟซ รหัสเฟซผมเคยโกงอยู่นะครับครั้งหนึ่งผมเคยใช้แอป GG นะครับ ผมเคยใช้แอป GG แล้วผมแบบ ไปได้แบบทำไอ้เจ้า อันนี้มานะครับ เนี่ยได้นี่มาเพียบเลย ไม่ฮี่ครับไม่โปรมันจะแบบเยอะมากเลยนะครับมันเนี่ยจะใช้เยอะมาก ผมลืมไปมันต้องคอนี้ไม่ใช่ เนี่ยคราวนี้ครับมันจะแบบเป็น3 ล้านใช่ไหมครับ โอ้โหไม่ได้เข้านาน ไม่ได้เข้านานเป็นงี้เชียว อาเฟสอันที่ยิ่งใหญ่ของเรา โคตรเท่ เดี๋ยวนะเฮ้ย จะได้มาไงเนี่ย เฮ้ย เอาแล้ว นี่ แล้วผมได้มาไงเนี่ย นี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าผมมี รหัสตัวเองยังไม่รู้เลย นกนี่ไง นกเราอยู่ตรงนี้ รู้40เมื่อใดนี่ ก็คือ นี่นะ โอเค เราจะปรับเปลี่ยนไหมปรับเปลี่ยนไม่ได้นะวะ เสียดาย สัตว์เทพไม่มีอะไรทั้งสิ้น เฮ้ยเดี๋ยวฉลามก็มี เฮ้ย เออ มันฉลาดไหม
เป๊ปซี่ขวดละ10 บาทเจ้าขวด
สิ
เอาน้ำแข็ง5 บาทครับ
นี่นะครับ พวกตัวนี้มันจะแพ้ทางนกพิราบของเรา นกพิราบ นกที่ผมพูดถึงคือนก เดี๋ยวหาก่อน มาดูมันจะพูดถึงคือนกตัวไหนตัวนี้โอเค ไปสู้กันเลย ประกอบได้เปรียบ
เห็บก็ให้หมามานอนหน้าบ้าน ทั้งเห็บทั้งหมา
มันนอนไปแล้ว
เฮ้ย แม่กระทืบมันไปแล้ว น้อยก็อยู่เลย
<laughs> บอกครับ
อะไรเนี่ย
ประกอบได้เปรียบ นี่ไง
อะไรเนี่ยแก้กินได้
เอาละ กินน้อยแกเพชรกินนมจีน เป็ดทองเสีย ครับ ไม่เป็นไรกินเรื่อยๆช่วงนี้
น้ำมนต์เคยเที่ยวอะไร
ครับเปิดก่อนได้เปรียบครับผมเปิดก่อนได้เปรียบ
เป็นเนี่ยอะไร ของน้ำมนต์หรอวะ
ผมจะขอเล่นก่อนสักเกมสองเกม
น้องเปีย
แหน
น้องเล็ก
รู้อยู่ต้องปรับกันนะคิดได้
จะมีให้กินเหรอ แล้วก็
นั่นไหนหัวตัน10 บาทครับผม
เก็บ ตามเจ้าข้าวละ
เฮ้
ตามเจ้าข้าว
ขออีก
ขออะไร
5 บาท ดีไหมไหม
น้ำอะไรวะเอาของมา เอาที่เอาอะไรก็ไปเอา อันนี้ไม่ที่ใจ
15
อันนี้แก้เธอกินเด้ง อัน แม่เอาตีนไก่ปะน้อยโอ้แม่น้อย100
10เอา300
แต่ว่าแม่ที่เอา
เอา385เฮ้ยแพ้ได้ไง
โอ้ไดโนเสาร์
กำลังทำคลิปเลย
เนาะ
กำลังทำคลิปเลย ดูไว้ดูไว้ดูไว้ แล้วก็เด้งออก เป็น
เอาใส่ถุงค่ะใส่ถุงค่ะ นี่ใส่ถุง
ทอน
ป้าว่าน้ำมันจะได้ไปดูการ์ตูนกินขนมอย่างสบาย
เดี๋ยวเป็นหมูกันเด้อเหงา
อยู่บ่อยู่กับพี่เค้กบ่ล่ะ
อยู่กับพี่เค้กก่อนก็ได้
อยู่เป็นหมูเด้งอะไรเป็นหมูเด้ง จริงๆคือโคตรเหงา
แต่ว่านานเด้แม่ที่ได้มา เพราะว่าแม่ต้องไปส่อมรถ
อันไหน
นี่อยู่หรือว่าที่ไปกับแม่
อยู่
อยู่กับพี่เค้กนี่
งั้นน้ำมันเราจะได้ดูไดโนเสาร์
ถ้าอยู่กับแม่หมุนเหนียวออก น้ำมนต์ที่เอาอะไรก็บอกพี่เค้กเด้อแล้วแม่เอามาจ่ายเด้อ
เราวางจ่ายเงินเป็นร้อย ถ้ามีหมอมาเราจ่ายเงินเป็นร้อย น้ำมนต์นะ
เออแต่ว่าน้ำมนต์ที่บ่ได้นมกิน
55ครับ
ลูกก็ลูก
นะครับครับผมคนหน่อย 15ครับ
15เนี่ย
17 15ครับ15 15
แม่เดี๋ยวใส่น้ำมันก่อนเดี๋ยวขายของมาหลังที่หมอขวดใหญ่ ลูกก็ยัง ลูกมาขายของลูกก็มา
อัน
3 บาท
ครับผม13 บาท
จากรถบริการรับซื้อของเก่าครับเลือกใช้ไฟฟ้าเก่าๆของใช้ไฟฟ้าที่มันเสียแล้วไม่ได้ใช้งานนำมาจำหน่ายขายต่อให้กับเราได้เลยนะครับเราให้ราคาดีครับมอเตอร์ไฟฟ้าเก่าๆ
แม่แม่
เอาฉีดยาครับ60ครับ
อืม
60
60เออว่า95มันเลยนี่ไป
มันดูทีวีไหมครับดูทีวีไหม
เอาลูกเอา
อมอน อันนี้ตัวอะไรเหรอครับ ตายแล้ว กินไหมกินไหม
ในราคาดีนะครับจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเก่าๆสว่านไฟฟ้าแท่นเกียร์ปั๊มน้ำทีวีซีเก่าๆเครื่องซักผ้าโต๊ะตู้เตียงไม้สักเก่าๆปั๊มน้ำปั๊มลมเก่าๆเราก็รับซื้อนะครับเรามาบริการรับซื้อถึงที่แล้วนะครับคอมพิวเตอร์เก่าๆครับเรารับซื้อนะครับ
น้ำมันดูไหนขอเร็ว
อันนี้มัน13 บาทไม่ใช่หรือล่ะ
ครับ
อันนี้15
เนาะ
เออ เอาลงมา
15 บวก 3เป็น18ครับ
บ่เอาแต่นี่เอา30นี่แม่นบ่
ครับ
เออ30อันนี้28 บาท
ตัวจริงเนี้ย
แม่นบ่
อันนี้28อ่ะ
เออ
เอา เฮ้ย เฮ้ย กดยาก
ถูกบ่
เอาผม58
เออไม่ใช่แม่ไม่อยากให้มันขาดทุนเออแต่ถูกก็แล้วไป
ไม่ถูกปไหน
น้ำแข็ง 5 บาท เดี๋ยวแม่มาซื้อแล้วขายใกล้ที่ไปที่บ้านคุณแม่เถอะ
ครับ
แม่ไม่ไป
หมดไหนสอนน้ำมันต์เนี่ยนะ พี่อ้วน นี่ฮะ นี่มาฮะ ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไร
งั้นไอตัวกินเนี้ย
แล้วนี่ล่ะ
ไม่ดู
เรากินพืช
เหมือนไอคอยาวใช่ไหม
ครับผม มันเจ้าคอยเหยา คอยเหยาคอยเหยาคอยเหยาเขยา เขยาเขยา มันเขย่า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 
จริงไหน
อืม
สองอันนี้จริงไหน
ทางถุงขยะมีอยู่ครับข้างบนหน้า น้ำแม่นะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
มันไม่มี
ไม่มีอะไรเลย เนาะน้ำมนต์เนาะ
ไดโนเสาร์
โนบุโนบุ โนบุโนบุโนบุ เฮ้ย600เชียวไปมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย600เอาเดมาเหรอหรือไง ไม่ได้ตอนเริ่มเกมจะให้แค่60นี่หว่า นี่
ได้ตัว
มันให้608โอเค เปิด ก็ได้เปรียบเปิดที่หลังหลังกว่า
ไดโนเสาร์สักตัว
ไว้เกือบตายเกือบตายน้ำมนต์เกือบตายนะครับ หนึ่งทีไม่ตายสองทีไม่ตาย ทีที่สามตายแล้วชัวร์ ปะ
โอ้ย
ปะ
โอ้ย
ปะ
ตายแล้ว
ปะปะ
ตายแล้วตายแล้ว
ปะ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 
ตายแล้วตายแล้ว
ระหว่างนี้ก็รอจนกว่าเขาจะสอนเสร็จนะครับเราสอนเสร็จเมื่อไรเขาก็จะปล่อยให้เราแบบ แฮก ของได้ แฮกซื้อได้
นอกจากไดโนเสาร์ต่อสู้กัน
ก็ในสอนต่อสู้กันมาแล้ว จะได้เบอร์สองแล้ว เบอร์สองจะเป็นอันไหน โอเค
เจ
อันนี้โปรได้ทุกเวอร์ชันเลยนะครับโปรได้ทุกเวอร์ชันผมเคยทำมาแล้ว หลายเวอร์ชันแต่
จะตังไปสวนเหรอ
เวอร์ชันเนี้ยก็ ทำได้
จะตังไปสวนเหรอ
ครับผม
สวนแล้วเมื่อไหร่จะกลับมา
เฮ้ย ว้าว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 
ว้าวมีไดโนเสาร์ตัวใหญ่
ไหนดูจิ นั่นแน่ได้เด้โนบุได้โนบุ น้ำมนต์
โอ้
ดู
โอ
เราได้โนบุ
้ เอา
มาเฟซแล้วเข้ามาได้นะครับ อันนี้แล้วก็ซิคอนได้แล้ว ทางนี้นะครับ
กินขนมให้มันหมดไปเลย
แล้วก็เติมได้อีกครับเติมได้อีก เคยเติมไปแล้วไงครับทีหนึ่งก็เลยแบบ ประมาณเนี้ย ผมเคยทำไปหลายครั้งแล้วแต่มันก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่หายไปไหนเลยเนาะน้ำหมด
เฮ้
เราจะเป็น VIP แล้วคือ ซุปเปอร์มาร์เก็ต อ้าว
น้ำ มา
ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีแค่เนี้ย ไม่มีอะไรแล้วจริงๆ อันที่ผมเคยเติมด้วยเหรอ
จ้ะ พี่ใช้ขอกินขนมหน่อยจ้ะ
ครับผม ครับอันนี้ครับ โอ้ย
น่ากลัวไปหน่อย
ครับตอนนี้พื้นที่เราก็เต็มแล้วใช่ไหมครับพื้นที่ไอ้เจ้าที่ในสาเราอยู่เนี่ยมันเต็มแล้วเราก็แค่ อุ้ย เดี๋ยวบอกเกิน ทีนี้เราก็แบบสุดแล้วนะครับแล้วก็เติมมาอีกครับ แล้วก็ ใส่อาหาร ไม่ใส่อาหาร แต่มันไม่พอ กินเข้าไปมีเท่าไรใส่ให้หมด มีเท่าไรใส่ให้หมด ไม่มีเยอะเดี๋ยวโดนตีน คำหยาบคงไม่ว่ากันนะครับคำหยาบ ครับท่านนี้ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย